ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ แห่งหนึ่งนะครับ ดูเหมือนจะเป็นที่มีงานนะครับ แต่ไม่ใช่ เขาทำอะไรไปดูกันนะครับ สวัสดีครับลุง เขามีงานอย่างครับเนี่ย
รับซื้อยางครับ
มีงาน <laughs> รับซื้อยางนะครับ ไม่ใช่มีงาน นี่พี่น้องชาวบ้านนะครับ
เพื่อนนั่นเพื่อนไปเห็นมันหอมเด้
มาอย่างครับเนี่ยมาอย่างมางานหรือเปล่า
มาขายยางค่ะ
ไหนไหนยางอยู่ไหน
นี่ค่ะ
อ๋ออันนี้ยางนะครับ ไม่ใช่ปูนนะครับ ยาง ขับรถมาแต่ไกลนะครับ คิดว่ามีงาน คิดว่ามีงานแต่งนะครับ ไม่ใช่นะครับ มาขายยางนะครับ มาขายยาง
อัตตาอัตตาเต้
มาขายยาง ได้คิวหรือยังครับลุงได้คิวหรือยัง
ได้แล้วครับได้แล้ว
คิวไหนครับ ห้าห้าแทงหวยด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
เออ
นี่ครับพี่น้องชาวชาวอำเภอเต่างอยนะเนาะ
ครับ
มามาจากอำเภออย่างเนี่ยครับ
อันนี้มาจากโคกศรีทั้งหมดเลยส่วนหลาย
ครับพี่น้องนะครับ ชาวบ้านนะครับ เป็น เกษตรกรนะครับ มาจาก อำเภอโคกศรี
อำเภอโคกศรีสุพรรณครับ
ครับเอาโคกศรีพันธ์คุณลุงอะไรครับ คุณลุงอะไรครับ
ลุงประสาทครับ
ลุงประสาทนะครับ
ครับ
นะครับ โอ้ยาง ยางสี่กระป๋องสีแม่ลุงแค่นี้ก็อ้วนแล้วเนาะ
ครับครับ อย่างน้อย
นี่ครับมาจากโคกศรีนะครับ โคกศรี
โคกสี
ครับคุณลุงคุณลุง
ครับ
คุณลุงอะไรครับ
แสวง
คุณลุงแสวง
ครับ
แล้วคุณลุงท่านนี้แหละครับ
โอ้ยออกกล้อง
เราไม่อยากออกกล้องครับไม่เป็นไรครับ
โอ้ยเอาเข้าเราแล้ว
ละงายละงายกล้องเลย
อืม
โอ้เพียบเลยครับเพียบเลย
อย่าไปอายมันเฮาคนนั่นประเทศ
โอ้โห ผมนึกว่ามาเอาบุญนะครับบัตรแท้มาขายยาง
จกอย่าง ยอดท่อนศูนย์เขาแล้วก็แล้ว
มาเอาบุญยางค่ะ
ฮะ
มาเอาบุญยาง
มาเอาบุญยาง
โอ้ยอย่าถ่ายได้บ่งามปันไดถ่ายคนที่งามนะคะ
โอ้โหงามท่านแหละครับ พอได้ตังค์ในใส่กระเป๋าแล้วก็งามทุกคนแหละครับ
แมน
เฮ้ย
พอขายยางเสร็จรับตังค์ก็งาม นี่ครับยางครับมีมีหลายเจ้านะครับ
สุดมันให้เขตไปนู่นก็เต่างอยเลย
เกษตรกรเนี่ยมาจากโคกศรีแล้วอำเภอไหนบ้างนี่ เต่างอยใช่ไหม
ถามประวัติบอกค่ะนี่
ไม่ไม่ใช่มาจากที่ไหนกันบ้าง
โคกสีโคก โคกสีนาสินวลห้วยหีบ
เต่างอยบ่มีว่าเต่างอย
ห้วยแคนเต่างอยก็มีค่ะ
ครับครับ อ๋อเต่างอยส่วนนี้ส่วนมากจะเป็นโคกศรีเราเนาะ
ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มีซ้ำกันอะไรพวกสีน้อย
เยอะค่ะทุกบ้านมาหมดเลย
ครับ ตรงนี้บ้านบ้านบ้าน
บ้านโคกบ้านอามูลก็มาค่ะ
บ้านห้วยแคนนะครับตำบลตองโคบ
ทางห้วยแคนก็มา มาทุกบ้านค่ะ
นะครับ
บ้านไหนใกล้ก็มา
อ่าเจ๊เจ๊บ่รถเจ๊บ่
เจ๊ค่ะ
โอ้โหรถเจ๊นะครับสีโอ้โห สีสี hardcore มากเลยครับรถเจ๊
เราจนจับ
สี hardcore มาก
คักนอรถ
เจ๊มาจากบ้าน
ถ่าย ถ่าย ถ่ายไว้ได้ดูค่ะนี่
มันโคกกลาง
ทำทำพลาดหน่อย
นั่นนะคะ
ขายขายยางนี่ดีไหมดีไหม
ดีค่ะดี
นะ ถ้าทำอาชีพขายยางนี่ดีไหม
ดีอยู่ค่ะ
ล่ะ
พอมันได้ทุกปีค่ะ
ล่ะ
ที่หนึ่งมาเด้อ
มีมีมียังไงขายยังไงเป็นเดือนขายครั้งบ่หรือขายยังไง
ห้าวัน
ห้าวันขายครั้งหนึ่ง
ห้าวันขายครั้งหนึ่ง
ค่ะ
โอ้
ได้เงินทุกวันอ๋อได้เงินทุกอาทิตย์ค่ะ
ได้เงินทุกอาทิตย์
เขาก็ไม่เป็นเราก็ไม่ซื้อ
ได้เงินทุกอาทิตย์เลยบ่
ค่ะอย่ามาถ่ายหนูแม่หนูมันได้งามคือเขามาถ่ายเขาผู้แม่ขาหนูจึงเมาเอง
อ๋อดีดี
โอ้ยเนาะเมยเด้
แล้วแล้วแล้วทำอย่างอื่นด้วยไหมนอกจากยางแล้วเนี่ย
อ๋อทำอย่างอื่นค่ะ
อะไรบ้างทำนาบ่
ขายทำนาขายของด้วย
โอ้โห
ขายผักขายหมี่ขายหมดเลยค่ะ
ไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ไหนแล้วเนาะ
โอ้ยมันบ่มีแล้วค่ะ
มารอบรอบนี้มา
เอาให้ลูกค่ะ
รอบนี้ยางมากี่ตันรอบนี้
ฮะ
มากี่ตัน
โอ้ยมันก็เกินสามสิบอยู่หรอกค่ะ มันหลายหลายทุกบ้าน
หลายหลายเจ้าเนาะ
ค่ะ
น้อยมากบางคนก็ ก็มีมีไม่มากเท่าไหร่ก็เอามาขายใช่ไหม
ค่ะ
คนละ สามสี่กระป๋องก็ได้เงินเยอะแล้ว
ไม่ต้องถ่ายหนูเยอะไปถ่ายคนอื่นบ้าง ไปสัมภาษณ์คนอื่นบ้าง
เอาคนนี้แหละกล้าพูด อ่าเชิญครับคุณลุงครับเชิญครับเชิญครับ มาแต่ไสครับนี่
โอ้นาชินวลครับ
นาสีนวล
เอาที่เอาที่หนึ่งบ่เอาที่สองค่อย
คนงามผมไปถ่ายถ่ายเนาะ
นี่ครับยางพาราก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
เอาแอปลงเด้อค่ะ มันจะงามงาม
ก็จะเซอร์แอปอยู่บอกก่อนจะละถ่ายนะ
ถนนไอ้ห้วยแคน
ใส่แอปให้ขาวๆเนี่ยเด้อค่ะเด้อถ้าลงออก
ห้วยแคนพลปาโหลด้วยเนาะ
ไฮไลท์ผู้ดังว่าพี่ดักพาเออ
นะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับไม่ต้องรอเงินหมื่นใช่ไหมใช่ไหม
รอสิคะ
รอรอใช่ป่ะเงินหมื่นรอหรือเปล่า
รอค่ะ
รถหมื่นเงินหมื่นก็รอเหมือนกันเนาะเงินยางก็เอา
เอาค่ะ
เออดีมากครับ
ไม่ถือกระเพงป่านนี้ยังมาเอา
อะไรก็เพลงเอาหมดทุกอย่าง
บ่ยิ้มละ โอ้ยพ่นละเจ
เจ๊มาแล้วครับพกเงินมาเป็นล้านครับครับเจ๊ขออนุญาตนะครับ คุณเจ๊
จ้า
คุณเจ๊เจ๊เจ๊อะไรนะครับที่รับซื้อเนี่ยคุณเจ๊อะไรครับ
เท่าไหร่เคยห้องเนี่ย
เปิ้ล
เจเปิ้ล
เจ๊เปิ้ลนะครับ
สามสิบสามได้
มากับสามีนะครับ
บอกปากบอกเว้า
ดูดูรถเจ๊เปิ้ลนะครับรถเจ๊เปิ้ล hardcore มากเลยครับ
วัยรุ่น
นี่ครับพี่น้องชาวอำเภอโคกศรีสุพรรณอำเภอเต่างอยอำเภอเมืองก็มานะครับอำเภอเมืองก็มา ครับท่านอดีตนายกนะครับ ท่านอดีตนายกบ้านนนหอมนะครับ อดีตอบตนะครับบ้านนนหอมก็ก็มานะครับ เออ
ไก่ใช่ปะเขียนบัตรคิวให้ น้องหอม เอามาให้
เอาอันนั้นนึ่งไม่ก็ได้หอมเลยได้นึ่งสองสามอันนี้
นี่ครับตอนนี้ก็เริ่มจะทำการชั่งแล้วก็จ่ายตังค์ทันทีนะครับ
เออของก็อัน
ขายเด็ดนี่ได้ขาย
ห่อทานห่อทานที่ผูก
เจเปิ้ลเนี่ยรู้สึกว่าเคยไปสวนผมไหม
เคยอยู่เจ๊
เคยอยู่บนนอ
ใช่ไหม เคยไปสวนผมอยู่ใช่ไหม
จากส่วนเจ้าอยู่สายน้อง
เอ่ออยู่บ้านโพนาไก่ที่ว่าเขาไปลึกๆอ่ะ
บ่ได้ใจแต่เคยไปอยู่
บ้านโพนาไก่เคยไปอยู่
เออ คุณสามีเนี่ยชื่ออะไรนะลืมแล้ว
ทอมครับ
อ่า คุณทอมนะครับ คุณทอมกับน้องเปิ้ลนะครับ เคยเคยไปสวนผมอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของพี่น้องอำเภอโคกศรีอำเภอเมืองสกลนครนะครับ นะฮะ นอกจากรอเงินหมื่นแล้วก็ตอนนี้รอขายยางนะครับ รอขายยาง
เก้า
นะครับ อันนี้ได้เห็นเห็น
สี่เก้า ถูกเลขแล้ววันนี้เกษตรกรถูกเลขแล้ว
ครับนี่เริ่มชั่งแล้วครับ เริ่มชั่งแล้ว วันนี้คุณเจ๊ครับได้โลเท่าไหร่ครับ
สามสิบหนึ่งค่ะ
โลละสามสิบเอ็ดบาทนะครับ เมื่อวานนี้ผมขับรถผ่านมาเห็นสามสิบสามสงสัยเอาเอาป้ายขึ้นหลอกนะ
เอาป้ายออกเลยมันไม่ตรงป้าย
โอ้ได้โลละสามสิบเอ็ดบาทก็เอาแล้ว
มีคนมาเห็ดป้ายอีก
บอก สะพ่อแล้ว
โลละสามสิบเอ็ดบาทไปเปลี่ยนให้หน่อย คุณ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 น้องไปเปลี่ยนเปลี่ยนป้ายเป็นสามสิบเอ็ดบาท
โอ้ ดีค่ะ ถ้าเรียกคุณน้องนั้นรีบเปลี่ยนเลยค่ะ
คุณน้องคนสวย
ค่ะ
ครับเมื่อวานเป็นเทคนิคทางการค้านะครับ
เปลี่ยนได้ แล้วบัดดิ
นะครับเมื่อวานเอาไว้สามสิบสามบาทนะครับ ความจริงวันนี้ก็คือสามสิบเอ็ดบาทก็พอแล้ว
แม่นบอกถูกต้องไหม
ครับสามสิบเอ็ดบาทนะครับ
ถูกต้อง ใช่ไหม อันนั้นเบอร์เลขหนึ่ง
ใช่ครับ ครับตอนนี้ก็บรรยากาศการชั่งนะครับ ก็
โอ้ยก็พอสิมีจิ๊บ
เรียงคิวครับใครมาก่อนก็ขายก่อนนะครับผม นะฮะ
ไม่มีจุดให้เหรอคะ
ชดเอาอย่าชดก็ชดละ
ประมาณหกสิบคิวถึงไหมวันนี้ ถึงป่ะ
โอ้ยมันกลายหกสิบแล้วนี่ค่ะ มันละมุนรอบแล้วนี่ค่ะนี่นี่นี่
อ๋อเหรอ
อันนี้เนี่ยหมุนรอบรอบแล้วเนี่ยเขาชั่งแล้วนี่นี่
อ๋อหมายความว่ารอบหนึ่งเท่าไหร่
ไม่บัตรเขาไม่ถึงร้อยไง คือว่ามาแล้ว
ไม่ห้าสิบใช่ไหม
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองไปเรื่อยๆหก
อ๋อขายรอบละห้าสิบคิว
ไม่ค่ะไม่ไม่คิวมันหมดค่ะ
อ๋อ
เขาหมุนรอบเอา
เขาหมุนรอบ
ของเขา
อ๋อแสดงว่ารอบแรกนี่ห้าสิบไปแล้วก็คิดรอบใหม่ ก็อาจจะถึงร้อยนะครับวันนี้
แสดงว่าเจ้าได้ยินข่าวมาบนนี้เจ้าจะมาพีนี่
ผมสืบมาหมดแล้วครับ
สืบอย่างกระดอกกระเดี่ย
ยังดีอ่ายังดีนะครับได้สามสิบไม่ต่ำกว่าสามสิบก็อยู่ได้เนาะ
อยู่ได้ค่ะ ถ้าสี่สิบยิ่งอยู่ได้
สิบสิบห้าบาทก็ขายมาแล้วใช่ไหม
ถ้ากิโลกิโลละร้อยยิ่งอยู่ได้
ใช่ไหมสิบสิบห้าบาทก็ขายมาแล้วใช่ไหม ตอนโควิดนะใช่ไหม
ไม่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 เคยขายสิบห้าบาท ยังไม่ทัน
ใช่ไหมคุณคุณคุณอาสิบสองก็ขายเคยขายมาแล้วช่วงที่มันแย่ๆใช่ไหม
ครับจำเป็นต้องขาย
จำเป็นต้องขายเนาะ มาจากบ้านไหนครับคุกศรีป่ะ
อ่าห้วยแคนนี่แหละครับ
ห้วยแคนนะครับ นะครับเกษตรกรของเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับวันนี้ ดิจิตอลวอลเล็ตยังไม่ออกก็ดิจิตอลยางนี่แหละครับ <laughs> ใช่ไหมคุณลุงแสวง
ครับผม ที่นี่แน่นอนทุกวันพฤหัสได้เงินแน่
ครับ
หมด
ทุกวันพฤหัสนะครับ อยากเห็นรอยยิ้มของพี่น้องนะครับให้มาวันพฤหัสที่นี่นะครับ
ยันทางหลวงคนช่วยหมดเต็มที่นี่แล้ว
ครับผม ครับลานยางที่บ้านห้วยแคนนะครับลานยางเจเปิลเสียทอมนะครับกำลังช่างอยู่ ครับพี่น้องก็มาขาย โอ้นี่มาสองถัง
ครับ
ครับวัยรุ่นก็มานะครับวัยรุ่น
ครับวัยรุ่นครับทำงานครับไม่ได้ทำทรงครับ
เหรอ
ครับ
นะครับวัยรุ่นสร้างตัว <laughs> คุณน้องชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้ำครับ
น้องชื่ออ้ำมาจากบ้านไหน
บ้านนาดอยครับ
นาดอย
นาชินวลครับ
นาชินวล
ครับ
โอ้โหทำงานด้วย
ไม่ครับกรีดยาง
กรีดยางอย่างเดียวยางอย่างเดียวก็พอแล้ว มาคนเดียววะหรือมากับแฟน
มากับอา
มากับอาโอ้สองถังเนี่ย
ครับ
นี่ครับขอบคุณครับวัยรุ่นครับเนี่ยวัยรุ่นต้องงี้ครับพี่น้องครับ วัยรุ่นขยันนะครับวัยรุ่นสร้างตัว
สองห้าหก เจ็ดเก้าสามหก
ครับการขายยางครับก็จะมี มีเจ้าหน้าที่นะครับสองท่านนะครับ
ยายมียายมี เริ่มจืดแล้วเริ่มจืดแล้ว
นี่ครับตาช่างนะมาตรฐานนะครับตาช่างอยู่ที่ เอ่ออยู่ที่หกสิบนะครับอยู่ที่หกสิบนะครับพนักงานช่างก็มีสองท่านนะครับก็มี คุณทอมนะครับคุณทอมกับภรรยานะครับน้องเปิ้ลนะ
จะอีกนะ
นี่ครับบรรยากาศขายยางของของบ้านเรานะครับเป็นอย่างนี้
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
นะครับ ดิจิตอลวอลเล็ตก็รอนะครับ ดิจิตอลวอลเล็ตยังไม่มาก็ดิจิตอลยางนี่แหละครับ ไม่ใช่ว่าไม่เอาใช่ไหมรอเหมือนกัน
เอาเอาเอา
แต่เอายางก่อน
เอายางก่อน
อ่าเห็นเห็นนะครับ เห็นเห็นเงินแน่ๆครับเงินทั้งนั้นเลย
ตัดบินบอก
ได้แน่นอน
ครับผม
ตัดบินแล้วได้
ตัดบินบอกหนึ่งสามห้า
ครับมีมีคนมาขายยางเป็นเป็นร้อยร้อยเจ้านะครับเป็นร้อยคน ครับจะเจอกันตรงนี้ทุกวันพฤหัสนะฮะ
บ่แม่นนะสอบนึงพัน
ครับยางที่มาขายก็บางเจ้าก็เป็นกระสอบนะครับ บางเจ้าก็เอาเข่งเอาเอาใส่เข่งไว้นะครับเป็นก้อนๆติดกันนะครับ
ไอสี่หนึ่งไอสี่หนึ่งแปด
บางเจ้าก็ถังสีแบบนี้นะครับ นี่ยางสวยมากนะครับ ใส่รถลุนมาอย่างดี สวยมากครับเจ้านี้ วันนี้กำลังมาครับกำลังมา กำลังมานะครับ พ่วงกับรถลุนมา
แก้วรอขวด
นะครับผมบรรยากาศขายยางนะครับ พี่น้องก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
ห้าห้าสาม
ห้าสามตัดบิน
เอางอยไตหมู่เจ็ด
เอาลูกไปให้เขาเบิ่งกับแอปเอฟ
ครับทุกวันพฤหัสใช่ไหมเจ๊
แม่นแม่น
เราพบกันที่นี่นะครับทุกวันพฤหัส ครับเจเปิ้ลกับเสียกับเสียทอมนะครับ
น้องนาฮี
หืม
หนองนาฮี
หนองนาฮีคือตรงนี้ป่ะ
ค่ะ
เขาเอิ้นนาฮีเนี่ย
อ๋อเขาเรียกนาฮี
สร้างที่ส่งเลย
แต่อยู่อยู่ในเขตบ้านห้วยแคน
ลืมละสองเก้า
นะครับอยู่ในเขตบ้านห้วยแคนนะครับ ตรงนี้หนองนาฮีนะครับผู้ชมครับ
สองแปด
ออกเสียงให้ให้ดีนะครับ อย่าออกอย่าออกเสียงเสียงต่ำนะครับอย่าออกเสียงสูง อย่าออกเสียงสูงหนองนาฮี
ยาก
นี่ครับเจเปิ้ลนะครับ
กาแฟก่อนกีไปแล้วจังสิมันจ่าย
ขออนุญาตนะ
หนึ่งห้า
ครับ
รอลบ
ต้มกาแฟให้ก่อนเด้อ
เจ้าที่แคชเชียร์ต้องไปต้มกาแฟก่อนนะครับ ลูกค้าเยอะ
ต้มกาแฟก่อนเด้อหากินกาแฟ
ลบสี่
หนึ่งสองสอง
หนึ่ง สองสองเพิ่ม
เขายังเว้าอยู่ค่อยคือเว้าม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 าหลายคืน
สามสองตัดดิน
ไป
การชั่งก็จะเท
สองหนึ่งสาม
จะเทออกจากภาชนะนะครับนะฮะที่อยู่
หกหกศูนย์สาม
ในกระป๋องในถังหรือในกระสอบปุ๋ยก็จะเทออก
เดี๋ยวนี้เขาเฮดม
ก็จะชั่งอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
ค่อยดูเลยไหม <laughs> ยังบ่งามนะ
เอาคุณน้องคุณน้องขอขอคำภาษาบ้านเฮาวันละคำหน่อยเว้าพื้นแปลว่าอะไรครับ
เว้าพื้นคือนินทาคนอื่นเว้าขวัญผู้อื่น
ป้าไปย่างอยู่หู
เว้า เว้าพื้นถ้าเป็นภาษากลางก็แปลว่านินทา
พ่อละอายเอ้ยเอาค่อยเมื่อยเลย
นี่ละเอาเจ้านี่แหละ คนดังอย่างเนี่ยนี่คนมันจะดังอย่างเงี้ยหน้าตาอย่างเงี้ย
ดังนะดังถ้าดังนะได้เงินนะค่อยๆโอเคนำอยู่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอา เดี๋ยวพี่มาเยี่ยม
เจ้าเอ้ยเดี๋ยวนับเบิ่งก่อนเด้อ ค่ะ
สี่
รอบสองได้
สี่แปด
นี่ครับจ่ายกันเห็นเห็นครับผู้ชม
รอบสองเด้อ บ่แม่นรอบแรกได้
ห้าศูนย์ตัดดิน
เจ้าที่แคชเชียร์ของเจเปิ้ลนะครับกำลังทำตัง
สามสี่เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าเจ็ด
ให้กับคุณพี่ คุณพี่ลูกค้านะครับแหมวันนี้ อ้าวขอดูหน่อยครับคุณพี่วันนี้ได้กี่โลครับได้กิโล
โอ้สามบาทเอง
ได้กิโล
หนึ่งสองสาม
ได้กิโลบอกหน่อยครับ
เท่าเลยร้อยยี่สิบสอง
เทเลอร์เทเลอร์
ร้อยยี่สิบสองคูณสามสิบเอ็ด
ครับ
เป็นเงินสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสองบาทโอ้โหนะครับ
พันเจ็ดร้อย ครับ
เอ้าฮอดคิวคอเราได้ยี่สิบนะ
ห่านไปแล้วมันลุก
สามพัน
ซันเดย์ได้ยี่สิบนะเจ๊เปิ้ล
สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง
จ้า
ไม่ได้ขาย ครั้งเดียวนะครับเดือนหนึ่งขายสี่ครั้งครับผู้ชม
เด้อ
สัปดาห์ละครั้งนะครับโอ้โหสามพันเกือบสี่พัน
อาซันเดียฮอดซันเดย์ลัดคิวยัง
เจ็บเปิ้ล
เบิ่งเด้อซื้อแว่นตาได้สิท่ารถ
นี่ครับ ใครอยากดูรอยยิ้มของชาวบ้านให้มาดูที่นี่วันนี้ครับ
อะไรคุณโหดเร็วเด้อ
ทุกวันพฤหัสครับ
มีความลาด
ฮอตคู่สั้นเร็ว
หนึ่งห้า
ลอย
หนึ่งห้า
มันมันฝนตกไงคะ
ลงยางสับแห้งนี่มันจะได้หลายยามปูนี่มันจะเสื้อปุ๋ย
งวดงวดที่แล้วได้ได้เท่าไหร่
เอฟของ
ครูซันครูซัน
เฮ้ยเอ้ย เลขแปด
ว่าไงนะ งวดที่แล้วเป็นไงงวดแล้ว
งวดที่แล้วได้พันห้าค่ะ
อ่า
เอาเลขแปดไปตะลือ
งวดนี้ล่ะงวดนี้ล่ะ
เลขแปดเราให้เขาแล้ว
อ๋ออันเลขเก้าเลขเก้า
แล้วแล้วงวดนี้ล่ะครับ
เลขสิบแล้วมันเลขเก้าเอาให้เขาแล้ว
อ๋ออีลุงได้สิบ
งวดนี้ล่ะครับงวดนี้ล่ะครับ งวดนี้ได้เท่าไหร่
งวดนี้ได้พันยี่สิบนี่ค่ะ
อ๋ออาจจะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
เป็นเป็นเพราะอะไรถึงได้ยางได้ลดลง
ฝนตกค่ะ
อ๋อเป็นเพราะฝนตกนะ
กลางวันก็ไปเลยไม่ได้ไปกรีด
อ๋อกลางวันทำกันบ้าน
ขี้เกียจ
กลางวันทำกันบ้านว่ะ
<laughs> นอนเว้น
ครับ ก็ยางก็ ก็มีตั้งแต่ หนึ่งกระสอบขึ้นไปจนหลายๆกระสอบนะครับก็มาขายได้หมดเนาะ
อืมค่ะ
ก็ได้เงินอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะมากจะน้อย
ค่ะได้เงินทุกอาทิตย์เลยล่ะค่ะ
ครับ นะกระสอบเดียวก็มาได้ใช่ไหม
สี่ศูนย์
ได้ค่ะ
กระสอบเดียวกระป๋องเดียวตะกร้าเดียวมาได้หมดนะครับ
มาได้หมดแถวแค่ให้ยางมันทำให้ยางแข็งแข็ง
เอาล่ะ
ทุกวันพฤหัสเราเจอกันที่นี่เนาะ
ค่ะ สามเจ็ดสามเจ็ด ไม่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 เพราะว่าหนูจะใส่อันนี้ไปให้เขา
โอ้คุณลุงไม้เท่าไหร่เนี่ยครับเนี่ยครับ
ไม้ละสิบบาทครับ
อ๋อถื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 อสองไม้ก็ได้ถือสองข้างก็ได้
ไม้ละสิบบาท
โอเคครับ
โอ้โหนี่ขายดีจังเลย
ครับ
อันนี้ใครเลี้ยงครับเนี่ย
อ่ะเจ๊ค่ะ เจ๊ค่ะ
อ๋อเจ๊เจ้า
เจ๊เปิ้ล
อ๋อเจ๊เปิ้ลเจ้าของร้านนะครับ
เจ้าของร้าน
โอ้โหเลี้ยงเลี้ยงคนมาขายยางด้วยนะครับผมแบบนี้ก็มาทุกอาทิตย์สิครับ
ค่ะ มาค่ะ
มาขายยางด้วยได้ได้กินไอติมด้วยเนาะ
ไปกินด้วย
อืม
เอาเดี๋ยวใดละมือมือมือ
เจ๊รับซื้อยางใจดีจังเลยผู้ชมครับ
ใจดีตลอดอะเจ๊เปิ้ลน่ะ
ครับ มีให้ช่างภาพสักอันไหม อ่าช่างภาพได้หนึ่งไม้นะครับได้หนึ่งไม้ เลี้ยงช่างภาพด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะคะ
นะมาขายยางได้กินไอติมด้วยเนาะคุณลุงเนาะ
ขอเราแล้วแล้ว
ครับ
อุ้ยของจ้าแล้ววะวันนี้
เองครับ สามสิบกว่าคิวแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะถึงสี่สิบ ครับมาขายยาง เจ๊เปิ้ลรับซื้อยางเลี้ยงไอติมด้วยนะครับ
ทุกงวดเลย
เลี้ยงทุกครั้งเลยบอกครับ
เลี้ยงทุกครั้งค่ะ
เลี้ยงทุกครั้งเลยไม่มาได้ยังไงเนาะ
เจ๊ใจดี ไม่มาได้ไงต้องมาทุกอาทิตย์
ไม่มาได้ยังไง
ได้หรือยัง
เจ๊เปิ้ลเสียทอมนะครับ นะฮะ เป็นคนรับซื้อยาง
อย่าพึ่งเมื่ออย่าพึ่งเมื่อเจ๊เปิ้ลเลี้ยงนะคะ
เบอร์สามแปด
ทุเรียน เจ๊เปิ้ลเลี้ยงค่ะ เอาไหมคะ
กินแต่โลกมันคนละ
ค่อยเดท่าท่านเก็บคาอย่างเดียวค่ะ เออ หา
ไปตามไปลัดทางเราเดี๋ยวให้เราก็ได้ยางเรา
โอ้ยลาวแห่งโซ่นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะสำหรับไอติม ขอให้เจ๊รวยๆ เฮงๆ ซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อเจ๊เด้อ ก็ได้กำไรหลายๆขายยางกัน
ป้าแล้วก็มาแหละ ป้าจะมาอย่างมาลิ้นมา มาช่วยเรา มาเอาเงินนอกคนเดือน
ไม้ไม้ละห้า
ได้ระบอสุดสวยฮะบอ ได้ระบอสุด
เจ๊เปิ้ลเลี้ยงนะคะ
เนี่ยครับ มาจากกองทัพบกนะครับ มาจากกองทัพบกครับ มาขายยางกองทัพบก <laughs> มีไอติมเลี้ยงด้วยนะครับ
เราได้หมื่นกว่า
โบโบโบโทรศัพท์โบกหนึ่ง
หมื่นเก้าร้อยเท่าไหร่
ได้
ค่ะ
นี่
กิโลรอบนี้ได้กิโลได้กี่
เว้าบิดเดียว
สองร้อยยี่สิบสาม
เว้าบิดสองเถือ
ได้หลายดอก
เอาชูให้เราดูหน่อยสิ
ได้
ไม่ได้กรีดยางเมื่อวาน ถ้าได้กรีดเมื่อวานต้องได้เงินหมื่นแน่นอน
อ๋อครับผม ตอนนี้เงินหมื่นกำลังดังนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
ครับ
ฝนมันตก
แค่นี้ก็เยอะแล้วครับ เพราะว่าขายทุกอาทิตย์ครับ
ฝนมันตก
ขายทุกอาทิตย์นะครับ
อาทิตย์ละเป็ด
เงินหมื่นเจียอยู่บ่
โตบัดเว้าสามหนึ่งเก้าห้า
โอ้สุดยอดมากเลยครับวันนี้
คือหลายแค่เอาเว้า
รับไปหน่อๆครับแปดพันกว่าบาทเกือบเก้าพันโอ้โห
สี่อาทิตย์ละ
โอ้ยจังไดคือคิดเนี่ยแล้วมันนี่สิได้
สุดยอด
เก่งบ่ได้เอาเก่งก่อน
ได้ไหม
ครับก็ การขายยางของพี่น้องก็ประมาณนี้ครับ อยากให้คุณน้อง อาเจเปิลพูดกับ พี่น้องที่มาขายยางให้หน่อยนะครับสักนิดนึง
เกี่ยวกับอย่างเนาะ
ได้ครับได้หมดครับให้ให้เชิญชวนมาขายให้อะไรเงี้ย
เชิญชวนมาลานหนองนาฮีนะคะเถียงตาสยาม
ครับผม
ยางสดราคาดีค่ะ
ครับผม
พี่น้องเยอะ
ทุกทุกวันพฤหัสไหม
ทุกวันประหัสค่ะ
ครับครับตรงนี้ครับอ่าหนองนาฮีเนาะ
จ้ะ
อ่า ครับสามสามสามหนึ่งนี่คืออ่า กิโลยางครับผมก็ ก็อย่าลืมมาขายนะครับที่นี่นะครับนะหนองนาฮีบ้านห้วยแคน
มีอย่างไอเอ้
นะครับตำบลตองโขบ
ย โฆษณาทอด
อำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับอย่าลืมมาขายนะครับ
เถียงมนเอกสยามค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
นะใกล้ๆห้วยแคนนะคะ น้องนาคี
ครับน้องนาฮี ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อ่าค่ะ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 
มาก